สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปความรักของคนเกิดวันพุธ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนเมษายน 2564 นะ ซึ่งก็จะเป็นคำทำนายความรักความสัมพันธ์แบบภาพรวม หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว จากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคนโสดสนิท แล้วก็คนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วตามลำดับไปนะครับ โดยก่อนอื่นอ่ะผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้อ่ะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะมาเริ่มต้นดูกันเลย หน้าไพ่ความรักคนวันพุธในเดือนนี้ตรงนี้ผมมองไปได้2แนวทางนะคุณอาจจะออกห่างจากคนรักของคุณนะไปทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณชอบแล้วก็มีความสุขหรือกลับกันนะคุณอาจจะละเลิกในกิจกรรมหน้าที่บางอย่าง เพื่อที่จะหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องความรักให้มากขึ้นก็ได้นะครับและถ้าหากว่า มันต้องมีการแยกตัวออกจากกันจริงๆเนี่ยคู่ของคุณน่ะเขาก็จะช่วยเหลือส่งเสริมให้คุณน่ะสามารถเดินก้าวหน้าไปสู่เป้าหมายตรงนั้นได้นะ ด้วยความเข้าใจถึงสถานการณ์ต่างๆในความจำเป็นที่เกิดขึ้นในตอนนี้เป็นอย่างดีนะครับเนี่ย ในขณะเดียวกันน่ะตัวเขาเองก็หาหนทางให้กับชีวิตของตัวเองอยู่อ่ะไปมุ่งหน้าตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองต้องทำตามเส้นทางของตัวเองอยู่อ่ะแม้จะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในใจนะแต่ก็สามารถเก็บซ่อนความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้ได้นะครับแต่ถึงแม้ทุกอย่างจะดูลงตัวนะพวกคุณกลับต้องมีความคิดมากกังวลกับสถานะความรักในตอนนี้อยู่นะครับเนี่ย เพราะความรักมันดูจะจางหายขาดหายกันไปอ่ะไม่ค่อยมีความหวานชื่นอย่างที่ใจตัวเองต้องการกันสักเท่าไหร่ไง แต่มันก็เป็นเรื่องของหน้าที่การงานต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นบ่อยๆอ่ะจึงต้องจำยอมทนให้มันเป็นแบบนั้นต่อไปนะครับซึ่งยังดีตรงที่ว่าพวกคุณอ่ะก็ยังคงมีความรักใคร่ที่ดีกันอยู่เช่นเดิมนะครับเนี่ยแต่ตรงนี้ก็มีคำเตือนอยู่เหมือนกันนะครับว่าคุณคนใดคนหนึ่งอ่ะอาจจะไปพบเจอกับคนรักใหม่ๆจากการที่ไปใช้ชีวิตทำหน้าที่ของตัวเองก็ได้นะซึ่งตรงนี้ก็ขอให้คุณระวังใจตัวเองกันสักนิดหนึ่งนะครับหากว่ามีปัญหาแบบนี้เข้ามาแล้วไพ่จบก็มาบอกว่าความรักของคุณอ่ะมันก็จะยังคงเดินหน้าไปได้ดีอยู่เช่นเดิมนะ พวกคุณยังคงมีความรู้สึกดีๆกันอยู่อ่ะสามารถมองความรักในแง่ดีกันได้ หากจะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในใจกันขึ้นมาเนี่ยก็ควรจะทิ้งสิ่งแย่ๆความคิดลบๆเหล่านั้นไว้เบื้องหลังนะโดยมองไปถึงอนาคตที่ดีในทางข้างหน้ากันไว้ก่อนดีกว่าครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันนะว่าอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณน่ะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยใบแรกเป็นไพ่6เหรียญนะตัวเขาเองก็มีความพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆช่วยเหลือ support ให้คุณนะได้เดินหน้าใช้ชีวิตทำสิ่งต่างๆอีกทางหนึ่งเนี่ยเขาก็อยากให้คุณนะเสียสละเวลา แบ่งเวลามาให้ความใส่ใจกับเรื่องความรักกับเขาบ้างนะครับเนี่ยแล้วก็ไพ่คิงเหรียญกับควีนเหรียญน่ะ เขาก็มองในเรื่องความมั่นคงความจำเป็นในสิ่งต่างๆในชีวิตอะตรงนี้เขาก็สามารถทำใจยอมรับแล้วก็ ช่วยเหลือ support กับคุณได้อยู่นะไม่ได้มองเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นสิ่งสำคัญที่สุดอะ และไพ่ Tower เนี่ยตรงนี้เขาก็ทำใจยอมรับว่าความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกต่างๆอ่ะมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมต้องมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปอ่ะเขาก็มองความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตรงนี้ด้วยความเข้าใจนะแล้วก็พร้อมเตรียมรับกับสถานการณ์ต่างๆอ่ะ ด้วยความมุ่งหวังว่าจะทำให้ความรักเนี่ยมันยังคงมีความมั่นคงต่อไปอยู่นะครับโอเคทีนี้เราดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ใบนี้ก็เป็นการมาแนะนำนะครับว่าคุณไม่ควรจะมองสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยหลักการและเหตุผล ทำอะไรด้วยความรู้สึกแข็งก้าวมุ่งมั่นตั้งใจมากเกินไปนะเนี่ยเพราะความรักมันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกอะจริงอยู่ว่ามันมีความจำเป็นบางอย่างนะที่ต้องไปทุ่มเททำกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะแต่คุณก็ควรจะแบ่งเวลาหันมาใส่ใจทุ่มเทกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เอาไว้บ้างนะครับเนี่ยใช้ความอ่อนโยนในจิตใจมองในสิ่งต่างๆทางความรักเอาไว้สักหน่อยหนึ่งนะอย่าให้ความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดูตึงเครียดมีความแข็งกระด้างใช้เหตุผลกันมากเกินไปอ่ะใช้ความรู้สึกให้มากขึ้นหน่อยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าสถานการณ์คนโสดสนิทในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยดูก็มีแนวโน้มที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะเนี่ยทั้งควีนดาบแล้วก็คิงดาบเลยอะพวกคุณนะต่างฝ่ายต่างก็มีความรู้สึกที่รุนแรงมีอารมณ์ที่ไม่ดีใส่กันนะจะต้องระวังปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างกันหน่อยนะครับเนี่ย ซึ่งปัญหาที่เกิดเนี่ยมันมองไปได้หลายแนวทางนะ Devil อ่ะอาจจะเป็นเรื่องความรักที่เข้ามาตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดๆไม่เปิดเผย มีความลับซ่อนเร้นต่างๆที่เกิดขึ้นในใจอ่ะแล้วรู้สึกไม่โอเคกับมันอ่ะจึงเริ่มที่จะปิดตัวปิดใจปิดกั้นไม่ให้เขาเข้ามาสู่ชีวิตของคุณในเดือนนี้นะครับเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวมีคนรักของเขาอยู่แล้วก็ได้อ่ะ คุณก็ต้องกันตัวเองจากความรักที่ไม่ดีตรงนี้อ่ะหรืออีกแง่หนึ่งก็คือพวกคุณก็เป็นคนโสดกันทั้งคู่เนี่ยแหละแต่ทีเนี้ยมันจะมีเรื่องปัญหารักสามเศร้าความรักซ่อนเร้นที่ไม่เปิดเผยในบางสิ่งบางอย่างกันอยู่นะแล้วก็มีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งมีความหึงหวงความอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันมากเป็นพิเศษอ่ะ เนี่ยก็ต้องระวังความรู้สึกในเดือนนี้เอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ ในความคิดของเขาเนี่ยดูก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแล้วระหว่างเปิดก็มีไพ่ตกลงมาเลยถือโอกาสออกมาอ่านซะเลยเนี่ยก็เป็นไพ่ของการอิสระด้วย ในความคิดของเขาตอนนี้มันเป็นเรื่องของการเดินออกจากจุดเดิมๆทิ้งปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเอาไว้เบื้องหลังอะแล้วเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะครับ เนี่ย7ดาบบอกว่ามันจะมีเรื่องของความไม่ไว้วางใจมีความคิดระแวงสงสัยในตัวกันและกันนะ แล้วเขาก็ไม่อยากที่จะจมกับปัญหาที่เกิดขึ้นในใจตรงนี้แล้วไง The World อ่ะเขาอยากจะจบยุติกับเรื่องราวเหล่านั้นนะไปสู่สิ่งที่ดีและมีความสุขมากขึ้นนะ เหมือนกับว่าพวกคุณนะต่างก็จมอยู่กับปัญหาต่างๆเหล่านี้มานานแล้วไง ก็เริ่มอยากที่จะมาแยกตัวเป็นอิสระไปเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ของตัวเองอะทิ้งสิ่งที่ไม่ดีตรงนี้ไว้เบื้องหลังแล้วนะครับซึ่งก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีแค่คนคนหนึ่งนะอยากจะแยกตัวออกห่างอะแล้วอีกคนหนึ่งก็ยังมีความหึงหวงอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากเกินไปอะเนี่ยแล้วคนคนนี้ก็รู้สึกไม่ชอบใจไง อยากจะใช้ชีวิตที่มีอิสระมีความสุขกว่านี้อะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการบอกว่าคุณนะควรจะใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกในการมองเรื่องราวความรักต่างๆในเดือนนี้ค่อนข้างมากหน่อยนะครับ อย่าไปเอาสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยมายึดมั่นเป็นหลักความจริงไปซะทั้งหมดอะบางทีอะไรที่เรามองและเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้อะถ้าหากว่าคุณมีความรู้สึกบางอย่างที่มันแวบขึ้นมาในใจอะไพ่บอกว่าคุณก็สามารถที่จะเชื่อในเซนส์ในสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วบ้างนะ หน้าไพ่คนมีคู่วันพุธเนี่ยก็ถือว่าดูดีเลยนะไพ่10ถ้วยบอกว่าพวกคุณนะก็ยังมีความรักใคร่ที่ดีมีความมั่นคงกันอยู่เป็นครอบครัวที่ดีเช่นเดิมนะครับ แต่ทีเนี้ยไพ่ฤาษีบอกว่าต่างฝ่ายต่างก็จะไปใช้ชีวิตเป็นส่วนตัวของตัวเองนะมีสิ่งที่ต้องไปหมกมุ่นไปทุ่มเททำกับสิ่งต่างๆอยู่ เนี่ยไพ่ Temperance บอกว่ามันก็เป็นเรื่องของความยุ่งวุ่นวายมีอะไรที่ต้องจัดการในชีวิตค่อนข้างเยอะมากแต่ก็ยังสามารถหันมาใส่ใจดูแลความรักได้อยู่เช่นเดิมนะครับ จะเป็นการใช้ชีวิตส่วนตัวโดยที่ยังรักษาความรักความสัมพันธ์เอาไว้ได้นะ และไพ่6เหรียญบอกว่าพวกคุณนะก็ยังมีการให้การช่วยเหลือ support กับตัวอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดีนะ คนที่ต้องอยู่บ้านอยู่กับที่เนี่ยก็ยังช่วยให้อีกฝ่ายหนึ่งไปทำหน้าที่ของตัวเองได้ส่วนตัวอีกคนหนึ่งที่ต้องไปทุ่มเททำสิ่งต่างๆค่อนข้างเยอะนะก็ยังคงสามารถแบ่งเวลามาทุ่มเทให้กับความรักได้เช่นเดิม ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ย คงต้องบอกว่าไอ้หน้าไพ่ที่ดูก่อนหน้าถึงมันจะดูดีอะแต่ความคิดของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเพราะเขาต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยในการควบคุมจัดการความรู้สึกของตัวเองนะเพื่อที่จะรักษาความรักครั้งนี้เอาไว้อะ เนี่ยเขามองว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันจะดูนิ่งๆเหนื่อยๆดูราบเรียบไปสักหน่อยหนึ่งอะเป็นการทุ่มเทจริงจังกับเรื่องการงานความรักความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยมันก็หยุดนิ่งพักตัวกันลงไปนะ แล้วสองดาบเนี่ยมันก็มีคำเตือนอยู่อะซึ่งมันก็อาจจะไม่ใช่กับเจ้าชะตาทุกคนนะครับไพ่มาเตือนว่าบางท่านอะไอ้ความรักที่มันดูนิ่งๆเหนื่อยๆไปเนี่ย มันอาจจะส่งผลให้มีความรักใหม่ๆมีความรู้สึกในความเป็นตัวเลือกทางเลือกเข้ามาสู่ใจเขาก็ได้นะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า Oracle จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการมาแนะนำให้คุณอ่ะควรจะพักตัวพักใจปล่อยวางจากภาระยุ่งๆที่คุณทุ่มเททำกับสิ่งที่เป็นอยู่ในตรงนี้เอาไว้สักหน่อยนะเนี่ยอย่าไปทุ่มเทหักโหมกับเรื่องงานมากเกินไปอ่ะ พอคุณแบ่งเวลาที่ดีที่ถูกต้องเหมาะสมแล้วเนี่ยคุณน่าจะพบเห็นช่องทางมีตารางเวลาที่จะมาใส่ใจดูแลกับความรักได้มากขึ้นนะชีวิตคุณจะลงตัวขึ้นด้วยอ่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณยกเลิกกับเรื่องหน้าที่การงานตรงนี้ไปนะครับคุณก็รับผิดชอบทำสิ่งต่างๆให้มันดีที่สุดเอาไว้อ่ะ หากมันจะมีปัญหาแย่ๆอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยที่มันเกินความสามารถในการควบคุมของคุณนะก็คงต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นแหละครับแต่ถ้าหากว่าคุณแบ่งเวลาใช้ชีวิตอย่างเหมาะสมอะ ควบคุมจัดการทั้งเรื่องหน้าที่การงานและก็ความรักได้เป็นอย่างดีเนี่ยปัญหาต่างๆก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคนวันพุธนะครับ พบเจอความรักที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและต้องการหาทางออกในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ